วันที่ เราทั้งหลายมีถวายสังฆทานเป็นประจำทุกๆวันพระอยู่แล้วนะครับวันนี้ เราทยอยทยอยกันไปใส่บาตรตะวันออก นะครับกับที่เหนือ นะครับที่ตะวันออกกับที่เหนือ จะสะดวกที่สุดเพราะว่าพระท่านเราเริ่มรับหากันบิณฑบาตทางด้านด้านที่ใต้นะครับที่ใต้ผมก็ไม่แน่ใจว่ายาที่จะจะมีจำหน่ายทุกท่านใส่บาตรหรือเปล่า ท่านจะได้มีอาหารอันปานี่เขาเรียกว่าข้าวทิพย์ใหญ่เรียกว่าปริวาสลูกใหญ่นี่เท่านั้น แล้วเขาบอกว่ายาทิพย์หรือว่าข้าวที่เคยใส่กับข้าวข้าวหวาน หาซื้อหาเปลี่ยนได้ง่ายฉันได้ในเวลาตอนเย็น ในขณะเดียวกันวัดเกตุมนั้นได้มีการกวนยาทิพย์ ที่ประกอบไปด้วยก็สามารถที่จะเปลี่ยนใส่ได้ เป็นอาหารที่พิเศษเลยทีเดียวอันปานี่ที่สุด ปีหนึ่งทุกท่านจะได้มีโอกาสถวายสุดท้ายแล้ว ถ้าหากว่าไม่เปลี่ยนตอนนี้เราที่หนึ่งเราก็อธิษฐานเป็นยาเป็นข้าว ให้ทุกเราวางวางและหมดสิ้นไปด้วยอำนาจยาเป็นพิธีที่สอง หลังจากที่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็จะนำทุกท่าน ถวายมหาสังฆทานหรือว่าตามกำลังศรัทธาของท่านตอนนี้ก็ยังตรงนั้น นะครับ ใครอยากจะร่วมทำบุญมหาสังฆทานก็มีตู้ตั้งไว้ตรงโต๊ะ ร่วมทำบุญถวายมหาสังฆทานร่วมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้หรือว่า จะเป็นพิธีที่สองในวันนี้คือการถวายการเจริญพุทธมนต์และการถวายมหาสังฆทานในช่วง หลังจากการเราสวดน้อมพระ ก็จะเป็นการทำวัดเย็น เวลา โมงเย็นพระสงฆ์
ย่ำ ย่ำผ้าชนสีกา อยากถ่ายรูปเหลือเกินนะ อยากถ่ายรูป